เป็นเส้นทางที่จะไปภูพระนะครับ จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ ในเขตของจังหวัดเลยนะครับ ผมบอกแล้วว่าเมืองเลยเนี่ย มีอะไรให้ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับ ออกมาจากบ้านกันนะครับ มาท่องเที่ยวชมจังหวัดเลยกันนะครับ ยังมีอะไรให้เห็นเยอะแยะมากมายนะครับผม หนทางยังอีก 12 กิโลนะครับ ไป let's go ภูเขาเยอะครับผมเส้นนี้ ช่วงนี้อากาศดีครับ ตอนกลางวันนี่แทบจะไม่รู้สึกร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอากาศดีมาก เป็นอากาศเย็นๆ สบายๆ ขุนเขาเยอะครับผม ดูทางด้านขวานะครับ ด้านขวาก็เป็นภูเขาอีกแล้ว นี่ครับ โชเฟอร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ไปเลย ทางเป็นเหมือน Angry Bird ดูสิ โอ้โห ไปแล้ว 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 เป็นเหมือน Angry Bird เลย ไปเลยนะครับ ขณะนี้เวลาบ่าย 2:40 อุณหภูมิภายนอก 25 องศาเซลเซียสนะครับผม นี่ครับ เวลา 14:44 นาทีครับผม อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ขณะนี้กำลังขับขึ้นเขานะครับ ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ครับ 12 กิโล แต่ว่ามันกว่าจะถึงก็เกือบชั่วโมงอยู่ครับ เพราะว่ามันขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขาขึ้นขึ้นลงลงเลี้ยวเลี้ยว เส้นทางไม่ยากครับผม เป็นเส้นทางดีอยู่ครับในช่วงตอนแรกนะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยมานะครับ
ถ้าใครเอารถเก๋งมา ชาวบ้านมีรถอีแต๊กหรือรถไถให้บริการด้วยนะครับ เพราะทางไม่ค่อยดีเลย
สวัสดีครับ มาถึงอีกที่แล้วนะครับผม ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก ทางขึ้นนี่แบบว่าสุดยอดเลย ที่นี่คือภูพระนะครับผมมาถึงแล้วเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งที่ที่อยู่ในจังหวัดเลยนะครับ เป็นสถานที่ที่สวยมาก พระท่านสีขาวนะครับ ออกจะเป็นสีขาวมุกนะครับผม เรียงรายกันอยู่บนยอดภู สวยมากครับ สวยมากครับ มาขอพรนะครับ มาท่องเที่ยวหรือจะมาแคมปิ้งก็ได้นะครับ นอนที่นี่ก็ได้ด้านบนนะครับ ข้างหลังพระนะครับ สามารถกางเต็นท์ได้นะครับผม ตรงนี้เป็นที่จอดรถ นี่ครับผมเป็นที่จอดรถนะครับ วันนี้เอารถกระบะมานะครับ เพราะว่ารถเก๋งไม่สามารถขึ้นได้แน่นอนผมว่านะครับ ดูทางก่อนนะครับ สุดยอดมาก ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย โอ้โห
โอ้
No. No.
ตายตายก่อนรถ
ไปก่อนรถนะฮะ
ตากล้องก็จะตกเขา
มันออกเป็นแนวชันนิดนึงแล้วก็มีหลุมมีบ่อนะครับหน้าฝนน่าจะลำบากมาก
ลำบาก
หน้าฝนน่าจะลำบากมากมากนะครับปะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ ผมจะพาไปเที่ยวข้างบนกัน มาจากจังหวัดเลยเนี่ยเลยด่านซ้ายมาเนี่ยประมาณสัก50 โล ถึงจะถึงภูพระนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ แต่ว่าทางมันจะเป็นภูเขานิดนึง โอ้สุดยอดครับผม สุดยอดมากครับ Amazing Thailand เลย จังหวัดเลยมีอะไรให้เที่ยวเยอะนะครับ โอ้โห สวยมากครับ รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ภูเขาและภูเขานะครับผม พระพุทธรูปสวยมาก สวยจริงๆสวยจริงๆไปด้านบนต่อเลยครับ วันนี้เรามากับช่องอะไรครับ Tour Thai Baan <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจพวกเรานะครับผม โอ้โห มีเขียงนาด้วยนะครับมีเขียงด้วยมีเขียงไว้นอนด้วยนะฮะ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ แน่นอนจริงๆ โอ้โห วิวบรรยากาศนี่มีแต่ภูเขาครับผม โอ้โห เมื่อกี้เพิ่งมีพี่ๆออฟโรดเขาลงไปนะครับผมก็เพิ่งขึ้นมา เป็นคันเดียวครับผมที่อยู่บนภูพระนะครับ ขณะนี้เวลาบ่าย 3:15 น.ตรงกับวันที่ 19 นะครับเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ไปลองเดินเที่ยวกันครับกับภูพระ ที่สวยงาม ยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ เมืองเลยผมย้ำเสมอนะครับว่าเมืองเลยเนี่ยมีอะไรให้เที่ยวมากมายนะครับ จังหวัดเดียว มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอันซีนเลยเนี่ยมากกว่า10ที่นะครับผม โอ้โห กว่าจะมาถึง ยอดมากเลย เรามาถึงแล้ว นี่ มาขอพรครับมาขอพรกันที่ภูพระนะครับ เป็นอะไรที่ร่มรื่นและสงบดี โอ้ ตอนนี้มาหลบแดดก่อนนะครับอยู่หน้าพระอยู่หน้าองค์พระนะครับที่ภูพระเลย สุดยอดครับสวยมากครับ
อันนี้มือบินเป็นไงบ้าง
สถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับผมเพราะว่ามีพระพุทธรูปหลายองค์มากครับประดิษฐานเนี่ยอยู่บนยอดเลยนะครับ ที่ภูพระนะครับอยู่ในเขตของจังหวัดเลย ขับรถมาทางด่านซ้ายนะครับเลยด่านซ้ายมาเพื่อจะมาหล่มเก่านะครับมุ่งหน้าไปทางเพชรบูรณ์นะครับ จะเจอกับ พระพุทธรูปที่อยู่บนภูนะครับ มุ่งหน้ามาเรื่อยๆได้เลยและเลี้ยวขวาเข้าซอยมานะครับ เพียงไม่กี่โลอึดใจเดียวเท่านั้น ท่านจะเจอกับสิ่งที่สวยงามเลยนะครับ
ไปถ่ายรูปวิวสวยๆกันครับ ทุกๆคนเราจะได้เห็นซากพระที่สร้างไม่สำเร็จนะครับจริงๆแล้วภูพระจะสร้างพระทั้งหมด 1,250 รูปเพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่สร้างไม่สำเร็จก็เลยสร้างได้แค่นี้แหละครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Tour Thai Baan ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม กับบรรยากาศสวยๆกับช่อง Tour Thai Baan แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ